เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูการแต่งกาชาในแบบของเพื่อนๆกันนะ ในธีมนักกีฬาโอลิมปิกเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็มีส่งผลงานมาเยอะมากนะฮะ แล้วก็ผลงานทั้งหมดนี้นะครับ เป็นผลงานที่ได้รางวัลทั้งหมดเป็นยังไงไปดูกันครับ ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกาชาตั้งแต่ตู้ตั๋วฟ้านะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้มาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ เป็นคล้ายๆกับ เบสบอลนักมวย แล้วก็มีที่เป่าปูนปูนไทยแลนด์แบบลุงถั่วแระนะครับ คราวนี้ครับมาดูอันแรกนะฮะ อันนี้ดีมากนะครับ สาย sup ต้องมีเพราะว่ามันกัน AA แล้วก็กัน skill ได้เยอะมากเลยนะครับ นอกจากมันจะเอาเป็น flare ได้แล้วนะฮะ แต่ที่สำคัญมันต้องมีจริงๆนะครับสาย sup นี่เพื่อนๆก็แต่งตัวมาประมาณนี้นะครับ เป็นไอเดียก็คือใส่ที่ปากนะฮะ ปกติใส่ที่มือนะ <laughs> อันที่2ครับมันก็จะเป็นหมวกนักมวยนะครับ ซึ่งเป็นหมวกโบลิ่งมีซิกแพคนะฮะ อันนี้ดีมากๆนะครับ เหมาะกับอาชีพใหม่อย่างซาร่านั่นเอง เพราะว่าเน้นเป็นธาตุไฟเป็นหลักนะครับ คราวนี้มาดูไอเดียการแต่งตัวบ้างนะครับ นี่ใส่บนหัวก็เท่ดีนะครับ เป็นนักมวยไปเลยนะ ต่อมาครับ อันนี้เป็นส่วนหน้านะ หลายคนอาจจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับสายกายนะครับ ก็คือเหมือนกับทำให้ลด physical damage นะครับ นอกจากเราจะตีแรงขึ้นแล้วนะครับ ทำให้เพื่อนในปาร์ตี้ตีแรงขึ้นด้วยนั่นเองฮะ นี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ มันดูตลกๆดีนะ เอามานาบหน้าเลยนะครับ <laughs> แปลกดีนะ อันต่อไปครับที่เป่าปูนปูนไทยแลนด์ของลุงถั่วแระนะครับ นี่เอามาเป็นในรูปแบบของปืนนะครับ นี่เท่มากเลยนะ เอามาใส่ดำน้ำก็ยังเท่นะครับ สวยเลยนะครับ ต่อมาลูกแบดครับ ลูกแบดเอามาประดับเฉยๆนะฮะ ก็เอาเป็นหางนะฮะ นี่ทำเหมือนท่าตีแบดเลยก็ได้นะ ก็เท่ดีนะครับ ดูเก๋ๆนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดู rate กันบ้างครับว่ากดไปได้อะไรนะครับ อันแรกมาก็ถึงลูกแบดนะฮะ ลูกแบดนะฮะ เอาไปซ้อมตีแบดกันรัวๆไปเลยนะครับ เพราะว่า ตีลูกเดียวต้องไม่พออยู่แล้วนะครับ ได้ปูนปูนไทยแลนด์มาแล้วนะครับ ต่อมาก็จะได้เป็นลูกแบดอีกแล้วครับ เอาชิ้นใหญ่ๆบ้างดิ มา ได้หมวกนักมวยนะครับ อันนี้ดีมากเลย ซาร่าต้องมีนะ ไม่มีไม่ได้นะครับ ต่อไปครับ ปูนปูนไทยแลนด์ครับ เฮ้ <laughs> rate ก็นะ อ้าว มาแล้วครับ มาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เดือนนี้ถือว่าโชคดีไปครับ มาแล้วครับ ปาก เหลือหน้าอันนี้อันเดียวนะ ลองดูสิครับว่าจะกดอีกกี่ทีนะฮะ คือจริงๆไม่ต้องเอาแล้วก็ได้นะเพื่อนๆ แต่ซันมองว่า ซันอยากมีไว้ฝากสมุดเท่ๆไงนะฮะ ยังไงก็ต้องมีแหละนะครับ กดไปก็ถือว่าโชคดีอยู่นะได้กาชาเปอร์เซ็นต์มาในไม่กี่อันนะครับ กดแบบปั๊บปั๊บปั๊บมาแล้วนะฮะ แต่ปกติเดือนอื่นซันจะเกลือนะฮะแต่เดือนนี้ดันโชคดีต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับและแล้วเราก็ได้หน้า มาแล้วเรียบร้อยนะครับเอามานาบหน้าได้เลยนะ <laughs> อ่ะ กาชาวันที่15กรกฎาคมครับเป็นธีมนักจักรยานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอเดียการแต่งกายที่เพื่อนๆส่งมาประกวดเนี่ย เขามีการแต่งกายยังไงบ้างนะครับอย่างที่บอกไปกาชานี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างที่เรารู้กันนะครับ เราต้องมีนะฮะทุกๆเดือน นี่สีฟ้านะครับสวยสดงดงาม สว่างใสเจิดจ้าเจิดจรัสปุ้งปิ๊งนะฮะ มันก็มีหลากหลายสีนะสีนี้ก็สวยนะครับสีนี้แอดมินชอบ นะฮะเป็นสีดำนะครับหรือสีน้ำเงินนะฮะนี่มีคลิปแดงหน่อยๆนะครับเพิ่มความเท่ หน้าตาก็โอ้โห มันจะเหมือนกับไอ้นี่ก็ได้นะมันจะไม่เหมือนกับชุดนักจักรยานเนี่ยก็ได้นะมันเหมือนชุดแบบเอาไว้ดำน้ำก็ได้เอาไว้วิ่งก็ได้นะครับ เป็นชุดไอ้นี่ยังได้นะครับไอ้ที่นักแข่งรถนะฮะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับชุดกลางๆนะครับ เนี่ยสีส้มก็สวยนะ นี่มาจุดคบเพลิงนะฮะ สวยทุกสีเลยนะครับ แต่สีส้มเหมือนว่าคนจะออกเยอะนะครับเลทมันจะเทมาทางสีส้มนะเพื่อนๆ เนี่ยแมวใส่ก็น่ารักนะครับ นี่ถ่ายเป็นหมู่ก็เท่ดี มาดูสีถัดไปกันบ้างครับอย่างสี แดงนะครับแดงก็เท่เหมือนกันนะ มันเหมือนกับนักขับมอเตอร์ไซค์วิบากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ดูแบบจี๊ดจ๊าด จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน แล้วเราก็จะมาดูที่หมวกกันบ้างครับหมวกผู้ชายกับหมวกผู้หญิงจะ คล้ายๆกันนะต่างกันที่ทรงผมด้านหลัง แต่พอถ่ายมาก็แทบจะมองไม่เห็นนะฮะว่าเป็นหมวกผู้ชายหมวกผู้หญิงนะครับต้องมองดีๆนะฮะเราจะมองสีเป็นหลักนะครับ เนี่ยไอเดียเพื่อนๆแต่งมาก็ สวยนะครับมองเผินๆอาจจะไม่ใช่หมวกของนักขี่จักรยานอย่างเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปอันนี้มันเป็นธีมโอลิมปิกเพื่อนๆก็แต่งมาได้เหมือนกับกีฬาหลากหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นกีฬาวิ่งเห็นไหมฮะมีกีฬาสเก็ตบอร์ดนะครับ มีหลากหลายกีฬาเลยฮะแล้วแต่เพื่อนๆจะรังสรรค์ไอเดียขึ้นมานะครับ เรามาดูจักรยานบ้างครับนี่เป็นส่วนหางน่าจะเป็นสัตว์ขี่นะมันจะได้ดูเท่ๆแล้วก็ขี่ไปเลยนะครับเนี่ยหน้าเป็นแบบ สัตว์ขี่ไปเลย แต่เอาครับมันก็ให้มาเป็นอย่างเงี้ยทุกปีนะฮะ หน้าตลกมากเลยนะ <laughs> ต้องมีนะครับหน้าต้องมีมันดูน่ากวนโอยดีนะฮะ นี่แล้วก็เหรียญนะครับเหรียญทองนะฮะ เหมือนประมาณว่าชนะแล้วคาบเหรียญไว้สักนิดนึงนะฮะไม่ใช่อมเหรียญนะ <laughs> อมเหรียญมันอีกแนวเลยนะ หน้าตาชุดก็ประมาณนี้นะครับ ปีกก็ ไม่ค่อยชอบนะฮะ ปีกไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะครับ แต่หลายคนอาจจะชอบแต่ซันไม่ชอบนะครับ ลองมาเช็ค rate ดูบ้างครับ มา ดีนะครับ จะได้ <laughs> เอาไปสุ่ม relic พอดีนะครับ อยากได้พอดีนะ ไอ้ทรายชมพูเนี่ยนะฮะ30 ล้านนี่ก็อยากได้นะครับ เพราะว่าอยากได้ตังค์ไปดึงการ์ดนะฮะ ช่วงนี้การ์ดแบบว่าครับทำการ์ดใหม่ๆเพียบเลยนะครับ เราก็ต้องมีนะฮะ มาสักอันไหมเนี่ย shard นะฮะ ดูซิว่าเราจะได้สีอะไรนะครับเพื่อนๆ แต่อย่างที่บอกไปอะ rate สีส้มมันออกเยอะจริงนะฮะ เห็นแบบ ที่คนส่งภาพมาเนี่ย สีส้มกันก็โอ้โห 50% แล้วครับอ้าว ได้ตังค์อีกนะครับ ดีใจดีใจนะครับ ชอบเลยของชอบชอบตังค์ ยังไม่มาเลยครับ มาแล้วครับ โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บนะฮะ หลายคนอาจจะมองมันเหมือนไอ้นี่ก็นะ ฮีโร่ที่ชื่อ A-Train นะฮะ ในเรื่องของ The Boy นะฮะ ที่อยู่ในแก๊งThe Seven นะครับ มันเป็นชุดเหมือน A-Train นักวิ่งนะ ถ้าเป็นสีฟ้านะครับ มาแล้วครับ shard อันที่2 ดูซิว่าเราจะได้ครบ5 shard เลยหรือเปล่านะครับ เอาเงินมาเยอะๆครับ เงินมาเยอะ อย่างอื่นไม่เป็นไรครับ เน้นเงิน เอามาแล้วครับ สีแดง โอ้ ได้มาก่อนเลยสีแดงนะครับ นึกว่าจะได้สีส้มเหมือนเพื่อนๆนะฮะ สุดท้ายเราก็ได้สีแดงมานะครับ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม ก็ถือว่า ดีกว่าสะสมให้ครบ5 shard แล้วนะฮะ อ่ะ ต่อไปครับ อ่ะ ทรายชมพูชอบเลย อ้าว มาอีกแล้วครับ พูดไม่ทันขาดคำครับ สีส้มได้ไปแล้ว 50% รวมถึงเราด้วยครับ นึกว่าชาจะมาอีก2นะ อยากจะได้เอาไปแลกสีดำซะหน่อยนะฮะ หรือสีฟ้านะครับ แต่ว่า <laughs> มาแล้วนะครับ เอาได้หมวกนะครับ เป็นหมวกผู้หญิงนะ ชาดมานะครับ ดีครับ มาสุ่ม relic ไม้ผีไม่เอา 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 โอเคนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ โชคดีในการสุ่มกาชาละกันครับ ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน